ครับอาจารย์
สวัสดีเรียบร้อยไหม เมื่อคืนเทถึงกี่โมงเนี่ย
เรียบร้อย ประมาณ
เที่ยงคืนกว่า
เกือบตี 2อะครับให้มันจะหนืด
เติมไปเติมไปนะ
ฮะให้มันหนืดแล้วมันจะเหนียวตัวเกาะ
อ๋อดีเลยตอนนี้ก็
ถ้าเราชูดเร็วๆมันไหลเลย
เต็มหมดแล้วแต่ก่อนมันจะมีรูอยู่ตอนนี้ต้องบอกว่านี้เป็นการทำงานของทางรฟม.กับทางรับเหมานะแล้วตอนนี้ก็เทคอนกรีตได้ค่อนข้างดีนะก็เห็นว่าเป็นพื้น
ครับ ฮะ
แน่นละก็น่าจะปิดตัวโพรงได้หมดละเดี๋ยวเทขึ้นอีกหน่อยใช่ไหมวันนี้ ถึงมุมนี่เหรอ
ครับ
ถึงไอ้มุมเนี่ยนะ
ฮะ
แล้วก็จากนั้นก็เอาทรายลง
ครับ
ก็ค่อยหยอดไป
ค่อยๆ
แล้วก็หินทุกแล้วก็ จากนั้นก็ดินแล้วมั้ง
ครับ
แล้วก็เท งานนี้ผมไม่ได้เก่งอะไรนะเป็นของทีมงานเขาเราเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์เป็นงานก็ต้องบอกทางผู้ว่ารฟม.ทางกระทรวงคมนาคมทางผู้รับเหมาก็ช่วยกันกทมเราดูด้านนอกประสานงานช่วยเรื่องสูบน้ำเรื่องอะไรเงี้ยครับนะฝนตกไม่มีผลนะเพราะคอนกรีตนี้ก็เทใต้น้ำได้เลยนะมันคอนกรีตไม่มีผลทำให้บ่มให้แข็งขึ้นเร็วขึ้นอีกนะ แต่ว่าที่เรากลัวคือน้ำมันจะไปทำให้ดินมันสไลด์ลงเนี่ยดูความลึกของสถานีนะ เนี่ยไอ้ชั้นนี้ชั้นที่ดินไหลใช่ไหม ชั้นล่างนี่นะ เนี่ยคือที่ทะลุเข้ามาใช่ไหมจริงแล้วต่อไปก็จะใช้ช่องนี้เป็นการเอาของดินที่มันอยู่ข้างในออกก็แข็งแรงเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะ เนี่ยที่เราทำเขื่อนไว้เนี่ยก็เรียบร้อยดีใช่ไหม เราทำเขื่อนเพื่อไม่ให้น้ำตรงนี้มันไหลลงไปในบ่อก็ทางนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันนะสวัสดีครับ